ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ วัดพระแก้วครับคนเยอะมากเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดินผ่านมาจริงๆของเรามันไม่มีของไม่ต้องไปต่อคิวตรงขวด
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ทางในแล้วครับ ทางในวัดพระแก้วนะครับ วันนี้จะพามาชมภาพบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของวัดพระแก้วและกับเบื้องการท่องเที่ยวนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกคนทุกคนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับข้างใน วัดพระแก้วนะครับ ความสวยงามนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับเยอะแยะมากมายพี่น้องครับ นี่ครับความสวยงาม นักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้ ลงหลายพี่น้องเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ นี่คืออุโบสถนะครับเนี่ย วัดพระแก้วนะครับ อันนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มมากพี่น้องเอ้ยสวยงามยังกับสวงสวรรค์เลยครับ ดูนักท่องเที่ยวครับ นี่นักท่องเที่ยวครับ ไม่ธรรมดานะครับขนาดว่า ชายแดนนะครับไม่ ปกตินะครับแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเชื่อมั่นนะครับ ในการท่องเที่ยว นี่ครับโอ้โห นักท่องเที่ยว เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่า จะมาอัปเดตนะครับ นานแล้วไม่ได้มานะครับ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยว มาชมความสวยงามของวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วแทบแตกพี่น้องครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ด้านหน้าพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ดูด้านหน้านะครับ แล้วเข้าไปกราบพระแก้วมรกตก่อนนะครับ ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ นี่ครับพี่น้องครับออกมาแล้วครับ คนเยอะมากเลยครับ นี่ ความสวยงามพี่น้องครับเอาความสวยงามมาให้เบิ่งนะครับ เรือนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ดีครับ เนี่ยวัดพระแก้วแทบแตกนะครับ นี่พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับ คนโอ้โหสุดยอดเลยครับ เยอะแยะมากมาย นี่ครับนักท่องเที่ยวพี่น้องครับ นี่ความสวยงามนะครับ นี่ครับผู้คนนะครับพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ วัดพระแก้วแทบแตกนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็ความสวยงามนะครับ ขนาดว่า อันนี้แล้วนะพี่น้องครับ ช่วงนี้นะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับ ไม่ธรรมดานะครับไทยแลนด์ ครับ นี่พี่น้องครับ เดินไปเรื่อยๆครับ พาชมภาพบรรยากาศนะครับ ทางนี้ก็เต็มเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ นี่ทางนี้ก็โหพี่น้องครับ อันนี้เป็นขนาดเป็นช่วงหน้าฝนนะพี่น้องครับ ช่วง low season นะครับ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมานะครับ แล้วก็ปัญหาชายแดนนะครับ ก็ยังมี แต่นักท่องเที่ยวนะครับไว้ใจไทยแลนด์นะครับ เฮ้ยพี่น้องครับไม่ว่าไปมุมไหนมุมไหนเนี่ยโห เต็มอายะพี่น้องเลย
ข้างหน้าก็ได้นะครับไม่นั้นมันขยาย ข้างหน้าย่อข้างหน้าได้เลยย่อข้างหน้าได้เลย
เป็นไงพี่น้องครับโอ้โห ภาพบรรยากาศครับสวยงามครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ บวกกับความสวยงามนะครับ ฟังเสียงเว้าเสียงจาเนี่ย บ่มีเลยนะครับคนไทยนะครับ ส่วนมากจะมีแต่จีน นะครับ ฝรั่ง ต่างชาติเยอะเลยครับ นี่พี่น้องครับ สุดยอดบ่ ธรรมดาได้พี่น้องเลยนี่ครับ จากขนาดไหนไทยแลนด์นะครับ นี่ ไปทางไหนมาทางไหนก็โหมืดฟ้ามัวดินด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้อ่อนซ่อนพี่น้องครับ เฮ้ยพี่น้อง
จะกลัวทำไมแม่ก็เหมือนยา
ครับ พี่น้องครับวันนี้เฮาจะพาพี่น้องไปเบิ้ง พระบรมมหาราชวังครับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ นี่ครับ ทางเข้านะครับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ ไปชมพระบรมมหาราชวังต่อ นี่พี่น้องครับทางนี้ก็โห ไม่ธรรมดานะครับ ดูคนพี่น้องครับดูนักท่องเที่ยว ในบริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับนี่ คนเยอะพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้สวยงามพี่น้อง โอ้สวยงามอลังการพี่น้อง
Chúng ta khu này là khu nhà ở của vua ha. Bên phải là khu nhà làm việc cho vua.
นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็โห
Bên phải
หลงหลายพี่น้องครับนี่
bên trái này nhà ở
นี่ครับ
vua thứ hai, thứ ba, thứ bốn
ออกมาทางนอกแล้วก็
ở trong chùa già bên tay trái. Thứ năm
มืดฟ้ามัวดินพี่น้องเลย
ông vua thứ năm là bánh tráng dưới đẹp dưới cái chùa già là kiểu chùa ô mấy già là cái kiểu
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ ความสวยงามนะครับเอาภาพบรรยากาศนะครับ นี่พี่น้อง ทั้งความสวยงามทั้งบรรยากาศนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายพี่น้องเลย นี่ครับ เอาบรรยากาศมาเบิ่งพี่น้อง
Ơi chụp ảnh không à?
นี่พี่น้องครับคนเนี่ยโห นักท่องเที่ยวนะครับ มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนครับ ไปเดินต่อพี่น้องครับยางต่อครับ ยางไปทางพุ้นก็จะมี อีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ก็สวยงามขนาดเลยพี่น้องครับนี่ อันนี้จะเป็นบริเวณใกล้ จะเป็นทางออกแล้วครับ นี่ก็สุดท้ายนี่ผมก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ นี่คือบรรยากาศนะพี่น้องครับ ผมก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยพี่น้องครับ สวัสดีครับผม